สี่คนอะไป
ไป
เปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยจะ
ไปไปไปออกไป
เปิด ดิเฮ้ย
เฮ้ยโดนอะไรอะอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มาแล้ววิ่งชีดมาแล้ว
อ้าวอ้าว
ไอ้ตรงนี้อ่ะ
เอ้า
ได้แล้วรอแป๊บ
หิวกูไอ้เหี้ยหิวกู ไม่รู้
หลัง
ไปโดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่ามานะ
เอาไปแล้วทีที่โอ๊ต
โอเควิ่งวิ่งวิ่งดิเฮ้ยติดเฮียอะไรเนี่ย
หิว
ใครโดนใครโดน
กูโดน
หิวโดน
อ้าว
กูถืออะไรไปด้วย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากที่เราจบศึกไปกับเจ๊สมหญิงและน้องมอลลี่ที่โรงพยาบาลบ้าไปล่าสุดนะครับจริงๆตอนนี้ผมก็ควรจะไปที่โรงแรม เจอกับน้องแมงมุมนะครับแต่ไฟล์งานมันเสียครับผมก็เลยขออนุญาตข้ามมาเมืองต้องสาปก่อนเจอกับคุณลุงกำนันนั่นเองครับเพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวด่านน้องแมงมุมผมจะทำ EP แยกออกมานะครับเป็นโหมดฝันร้ายนะครับผมแต่ตอนนี้ครับอนุญาตไปหาลุงกำนันก่อนดีกว่าไปเลยครับผมฟิวเจ๊หายไปไหนมาหรอไปฉี่หรือไปขี้เนี่ย
ฉี่ตักข้าว
ไป เฮ้ยต้องอ่านไหมเนี่ยตอนนี้แล้วก็สู่มอสซี่แคลิฟอร์เนียที่ความมืดพิทักษ์แห่งอาซาเซล
เนี่ยมีถุงเท้าด้วย
มีคนอ่านแล้ว
เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม
ข้ามไปแล้ว
ศ 1852 เจมส์แมคเคได้พบกับเข้ากับสัญลักษณ์และอักขระโบราณจำนวนมากที่ดูเหมือนจะใช้ในการประกอบพิธีกรรมที่ทรงพลังในเมืองทองร้างแห่งหนึ่งเจมส์ไม่รอช้าเริ่มรวบรวมผู้ติดตามไอ้เหี้ยไม่อ่านละยาวเกินสคริปต์
สอง ใช่เลย
ไป let's go เฮ้ยมีอันนี้คริสต์มาสด้วยเห็นเปล่าต้นคริสต์มาสอ้าวทุกคนอยู่ไหนเนี่ยอ้าว
ใช่ใช่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หยอมหยอม
ตัวใครเนี่ยน่ากลัวมากอีดอกอยู่
นี่ผมไม่ถือถังน้ำมันเลยครับ
เป็น
ทำอะไรอ่ะ
เก็บถังน้ำมันถังน้ำมันน่ากลัวฟง
<laughs>
ทุกคนอยู่ไหนครับ
ตัวนี้มีอะไรวะ
ถังเดียวเหรอ
เอ้ยนี่ไงเจอกล่องเจอกล่องเจอกล่องคริสต์มาส
มี มีเอกสารนะมีเอกสาร
เฮ้ยกล้องอะไรอะกล้อง
กล่องคริสต์มาส
เฮ้ยมีห้องหลบอีกแล้วเสร็จกู
เก็บได้อ๋อเก็บมันก็คือแทนดอกกุหลาบ
เสร็จเราเสร็จโจรเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
กล่องไม่
โอ้โห
ต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ส่งข้อความถึงคุณ
ขีดไฟอะ
50 อัน
เร็วกว่านี้
มีไม้ขีดอ่ะ
แมรี่ที่รัก
ไม่ขีดอะ
อ๋อจุดระเบิดจุดระเบิดปะ
นี่จุดระเบิดเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
what
ทำไมเพลงไม่หยุดเล่นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เดินนะอย่างเงี้ย
ทำ ไมเพลงมันเปลี่ยนเป็นงี้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
นี่อยู่ใครเนี่ย
ประตู
เฮ้ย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 
ประตู ประตูประตู
มีกุญแจมีกุญแจอยู่นี่กุญแจลงเก็บเหล้า
ข้างล่างปะ
ประตู
เฮ้ยแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้ผี
อย่าเพิ่งทำอะไรแล้วเว้ยไม่อยู่แล้ว
ผีหนีออกมาก่อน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 
Let's go let's go ออกไปก่อนไปก่อน Let's go เร็ว
หาเอาก่อนเอาก่อน
อยู่ห้องไหนวะเนี่ยแล้วไปไหนกันหมดเนี่ย
ช่วยด้วย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วน่ากลัวจัดเพิ่งเริ่มตีน
เฮ้ยอะไรอะ
ไม่คือบ้านนี้คือบ้านผีเราสำรวจก่อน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 
เฮ้ยอย่า
Let's go let's go
เฮ้ยอย่าดูดิบัง
โอเคเข้าไปไม่รู้อะไรเลย
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
สำรวจก่อนสำรวจก่อน
เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว
แม่งเอ้ยก็ว่ามาอยู่ดี
เปิดประตู เปิดประตูออกไปแล้ว
ก็ว่าก็มาอยู่ดีเสียงเพลงมันดับวะ
รอก่อนโอเค
คือแมตช์นี้เราต้องทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเปิดประตู
เปิดไม่ได้อ่ะ
เปิดได้เปิดได้นี่ไง
เอาเอาดิว
อันนี้กล่อง
ห้องมัน
มีอันเดียว
พยาบาล
คุ้นๆไหมเนี่ย
เปิดให้หมดดีกว่า
เราเอากล่องพยาบาลไว้ไหนเดียว
นั่นดิ
ไว้ตรงกลางปะล่ะ
เราควร
กลางถนนเลยกลางถนน
เดี๋ยวโอเคงั้นเดี๋ยวถังน้ำมันไว้กลางถนนด้วยแล้วกัน
ข้างบนมีอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเอามาวางไว้ตรงเอาไว้ตรงต้นคริสต์มาสไหมจะได้เห็นง่าย
ยังไม่รู้
ยังไม่ได้เริ่มนะเว้ยใจเย็นนะ
ๆเตียนนะครับเตียนนะครับ
ไปเช็คไปไหนอะ ไปข้างบนไหม
พิธีกรรมเนี่ยมันต้องราดน้ำมันแล้วป่ะ
หมดยังอ่ะเราฟาร์ม
ไม่รู้
หมดยัง
นี่มาโบสถ์ข้างบนอะ
ไม่คือเรา กำลังคิดว่ามันแล้วเราจะต้องทำพิธียังไงเหมือนแมงมุมมันต้องวางไข่ใช่ไหมแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไร ตกใจ อันนี้เนี่ยราดน้ำมันตรงพิธีหรือเปล่าวงแหวนป่ะ
แบบนี้ทำยังไงอะ
ไม่รู้แฮะ
เหมือนต้องจุด
ไอ้แดงๆเหรอ
โอ้โห
ใช่ป่ะวะประมาณนั้น
ไกลจัด
เสียงอะไรอะอยู่ฝั่งขวาเนี่ยมาดูดิ
เข้าได้ปะโบสถ์เข้าได้ปะ
สเปซ พื้นที่แบบอย่างกว้าง
ไม่ได้
อุ้ยดูดิไม่มีลายกระจกด้วย
เฮ้ยนี่ไง
โมเสส
เฮ้ยมี
แล้วน่ากลัวมาก
เข้าไม่ได้อ่ะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ทุกคนมารวมกันมารวมกันดีกว่า
คือถ้าปิดไฟคือมองไม่เห็นอะไรเลย
มันมีอะไรกระพริบกระพริบไม่รู้อ่ะไม่กล้าเข้าเลย
ดิวอยู่ไหนอะ เอาเนี่ย ไปดิวไป ไปเพื่อน
ด้านบนเหรอ
จีนพ่อหนุ่ม
น่าจะข้างบนป่ะเพราะมันไฟมันกระพริบ
โอ้
ไปดิ
ไป
ห้องนี้ปะ
ห้องนี้แหละ
ห้องไหน
เนี่ย
กดไหม
เปิดดิ
โอ้ยไฟกระพริบแรงเกิน
3 2
เฮ้ยเปิดดิ
กดแล้ว
เปิด
มีใครอยู่ในไหนปะ
เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมหนึ่งสองไป
อันนี้ระเบียงมีน้ำมัน
ไป ฮึบ
อ้าว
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 หรือเราต้องไปเหมืองก่อนเจมส์เราต้องเข้าไปในเหมืองไอ้ยิบ
เฮ้ยนี่กุญแจ
เฮ้ย
หายแล้ว
เฮ้ย
วะ
อะไรอ่ะ
ฟงได้กุญแจ ฟงได้กุญแจ
ใครโดนอะไรอ่ะ
กุญแจโบสถ์มาแล้ว
ฟงได้กุญแจ
ไหน
ฟง
ใช่
มันอยู่ไหน
ได้กุญแจ
ได้กุญแจโบสถ์ได้กุญแจโบสถ์
ฟงได้กุญแจโบสถ์ ชิบหายแล้วอยู่ไหนวะ
ผีมันอยู่ไหนอะ
อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน
วิ่งเร็วจังอ่ะ
โอ้ดูของ ดูของ
ไปเลยจื้อ
โอ้เกลื่อน
ของเยอะมาก
ไปนะเดี๋ยวนี้ไปดูตรงนู้น
ข้างหลังบ้านไม่น่าจะมีอะไรป่ะเจมส์
ว้าย
เฮ้ยนี่ไงมีน้ำมัน
เนี่ยฟองเปิดละ
ว้า
ไปฟงนำเพื่อน
อ้าวโอ้โหนี่ไม่ใช่เจ้าของช่องนะเว้ย
โอ้โห
พิธีใหญ่
เฮ้ยอะไรอะ
อะอะ
ฮะ
เฮ้ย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 
อะอะ
เฮ้ย อะไรอะ
ว้ายว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟดับ
นี่อะไรอะยังไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยใครยิง
เฮ้ย
ไฟดับใครยิงปืน
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูปล่อยกู
ใครยิงปืน
ไปเลยจ้า
เอ้า โดนแล้วเหรอ
ไม่เมื่อกี้อะไรอะเมื่อกี้ใครเห็นอะไรบ้างอะเอ๊ะเปิด
ไม่รู้มองไม่เห็นเลยเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
เออเปิดประตูนี่เอ๊ะยังไม่เห็นผีเลยเฮ้ยตาเนี้ย
มืดตึ๊บ
ไม่รู้อ่ะหนีก่อน
อุ้ยน่ากลัว
ฟองเปิดนี้ด้วยฟอง
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เปิดนี้ด้วยฟองเปิดนี้ด้วย
น่ากลัวจัด
ตอนนี้ยังมีเวลาเหลือที่จะเขียนจดหมายถึงคุณผมจะเผาหนังสือพวกนี้ทั้งหมดทุกร่องรอยของ
ครับ
อ๋อ
พิธี
นี่ไงเราต้องเอาไฟเผามาตรงนี้ป่ะ
ผมต้องรีบแล้วบลาบลาบลา
เออตรงนี้ เพื่อ ไปทุกคนเราไปเอาของมาขึ้นตรงนี้กัน
อ้าวโอ้โหขยันขนเลยแล้ววางก่อน
อ้าวเฮ้ย แล้วมันเติมน้ำมันยังไงอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้มันจะ
อะไรอ่ะ
เจอผีลอย
ไปด้วย
ไปเราน้ำมันก่อน เอาน้ำมันกับไฟแช็กไปนู่นก่อน
อันนี้มีน้ำมันตรงนี้หนึ่งถัง
ไปด้วยฮาฟู
ยาไว้ตรงกลางเหมือนเดิมก็ได้ปะ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ยาไว้ตรงกลาง
วางแผนมาอย่างดีอย่างนี้นะอย่างนี้นะเอ้า
เออสุดท้ายไปที่อยู่นี่
โอ้เหนื่อย
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย
ไหนอะกุญแจโรงแรมไปไว้ไหนอะ
เราอะ
พี่มีพี่ถืออยู่พี่ถืออยู่
ไปโรงแรมไปโรงแรมไปโรงแรม เสียอะไร
มามามา
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยหลังกูหลังกูหลังกู
อะไรเฮ้ย ปวดหัวไอ้เหี้ย
โอ้ข้างบนหัว
ไอ้
แซ่บเหรอ
เมื่อกี้ที่พี่กรีดก็เจอแบบนี้แหละมันเกาะคอพี่มาไหนกุญแจโรงแรม
เหี้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่สนใครทั้งนั้น
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบนหัว
ไหนโรงแรมอยู่ไหนอะ
เห็นปะผีมันจุกเห็นปะ
บนหัว
ไม่รู้ไม่รู้
The Flash The Flash
เนี่ย hotel
เปิดประตูเปิดประตู
เอาเลยเหรอพี่
อ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่เปิดประตูดิมันต้องไปเปิดไอ้นี่กล่อง
ประตูมันเปิดแล้วอะ
พี่พิมพ์กล่องเหมือนวางอยู่ข้างบน
กล่องอะ
กล่องข้างบนเหรอ
ข้างบน
ข้างบนเหรอไป เดี๋ยวดูดิมันเล่นยังไงวะได้
go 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 go
มันต้องเติมน้ำมันปะ
อ้าวกล่องกูอยู่ไหนวะ
กล่องไหนอะ
กล่องไหนอะ
กล่อง ข้างล่างหรือห้องไหน
หาก่อนดิหาตามห้องก่อน
อ๋อเปิดอย่าแย่งกันเปิดลูก
นี่
นี่ไง
นี่ไงเนี่ย
ไงกล่อง
พี่พิมพ์
ไอ้กล่องของขวัญ
นี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้วอ๋อนี่ไงสมุด
ของขวัญเออ ยังไงเอา
อ๋อ
แล้ว
ไปเผา
แล้ว
เผายังไงอะ
เอาไปเผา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 
นี่
เดี๋ยว
ไม่
เธอ
อย่าเพิ่งเผา
มันเผาที่นี่ได้มันเผาที่วงได้
จีน ไม่ เราแต่เรายังไงต่อ
วางเลยวางเลยวางในวงเลย
อ๋อไม่ใช่ในวงอะมันคือจุดอ๋อคือไม้ขีดต้องเอามาจุดไอ้นี่
ใช่จุดไฟ
วางลองวางเลย
งั้นพี่วางแล้วนะ
เดี๋ยวผมหาทางหนีกันนะไปหนึ่งนะใจเย็นนะครับทุกคนครับ
ลองวางดิ ลองวางดูหน่อย
พี่วางไปไหน
ไม่
มีใครเก็บไปอะใครเก็บไป
อ๋อผมเก็บผมลองวางดูอ๋อเป็นรูป
เฮ้ยสวดมนต์แล้วสวดมนต์แล้วนะโมตัสสะแล้วว่ะ
เรียกผีไปเนี่ย
นะโมตัส
แล้วทำไม
เข้าห้องเลย
สะแล้วว่ะ
แล้ว
เฮ้ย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 แดงเถือกแล้ว
ล้างไม่ดีล้างไม่ดีเหี้ย
เออล่าท้าผี
คือยังไง
ก็เอาหนังสือไปต่อ
อ๋อนี่ไงแล้วเอาหนังสือไปเผาต่อไป
เอาไปหาต่อไป
เฮ้ย
อะไรเจมส์
มันอยู่นี่
ใคร
แกเป็นใคร
อันนี้ร้านปืน
โอ้ชิต
เฮ้ยพี่โอ้ไม่
เฮ้ย
Undertaker Undertaker
เอ้า เอ้า
อันนี้ร้านปืนอันนี้ร้านปืน
Undertaker
นี่ร้านปืน
มันแปลงร่าง
นี่ร้านเสื้ออยู่นี่ร้านเสื้อตรงข้ามตรงข้าม
นี่ไงไออันนี้อะไรกุญแจราคาอาวุธเหรอเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
Undertaker น่ากลัว
ราคาอาวุธอยู่นี่ราคาอาวุธอยู่นี่มาเลย
ดูดิพี่ชายเขาสูงมากเลย
กี่เมตรวะเนี่ย
เนี่ยราคาอาวุธ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมองหน้ากูด้วยดอกมองหาพ่อมึงเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมองกูจริงเฮ้ยมันมองกูจริง
เธอต้องเปิดไหนอะ
2
จุดแล้วก็ทำพิธีเลย
3ใครทำอ่ะ
ยิวไง
โอเค
มือว่าง
มือว่าง
เอออย่าทำดิทำดิเออบูชาบูชา
มือสวัสดีครับ
เฮ้ยเอากราบแล้วงาม
โอโดเซวเลโลเซเตเตปเตคันตมะกะบะ
อืมกราบกราบเท้า
กระเตเตเท
ผีเปิดประตูได้ไหม
พี่ให้น้อง
เทนะอปัตทนะอปติเทเทอ้าวชิบหายละอปัตติกืดอปติ
แล้วกด อ๋อเนี่ย ถือไว้ดิวถือไว้
ถือไว้ด้วย
ใช่ไป
โอ
เอาสัก3 เล่มก่อนแล้วค่อยไปเผาไป
้
พี่พิมพ์ได้สมุดครบยังพี่
เฮ้ยห้องใต้ดิน
ทางใต้ดินนี่
นี่ไง ห้องใต้ดิน
ไหนมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ
มี
ไหนอะ
กูจุดเองเวอร์กูทำเอง
นี่
แบงค์เหรอ
เวอร์อีดอกพิธีนี้กูทำเอง
อยู่นี่ มา
ทำดีทำดีนี่เหรอ
พิธีนี้กูทำเองหมดหรือว่ามันเต็มมือแล้ว
หยิบเต็มหมดแล้วพี่หยิบไปเลยหนังสือไป
งั้นไปทำเลย
เรา
ประเด
ได้ได้ได้
drop เรา drop ไปหน้าโบสถ์ได้ไหมไม่ได้หรอ
ตอบไม่ได้ ได้ได้ได้
หนังสือนะปะ
มันจะโดนผีขโมยปะ
ดอกไว้ตรงพิธีอันนึงแล้วก็
เออ มันจะมีคนขโมยป่ะวะ
น่าจะแบบมันให้เราเผาก่อนสี่แล้วมันต้องให้เรามาทำที่หลังอีกหก
ก็วางสมุดไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
กด E เนี่ยเฮ้ยลองกด E ดิทุกคนลองกด E ดิ
น้ำมันราด
อย่ามันกดได้เดียวกดได้เดียวมันจะน่าขึ้นไป
เผาดิเจมส์เผาเลยเผาเลย
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
เผาเลยลาดเลยเออ
ลาดอยู่ลาดอยู่ลาดอยู่เตรียมน้ำไว้
นั่นแหละเออเตรีย
ถือน้ำมันไว้ในมือกัน
มนี้เลยเตรียมเผาเลย
ไปแล้วหลบแล้วหลบแล้ว เฮ้ยมันจะมาปะ
ปิดประตูยังปิดประตูยัง
อ๋อแค่เผา
มันจะมาปะข้างหน้า
ปิดประตูยังปิดประตูยัง
ก็พอเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้ามา
ปิดประตูยังปิดประตูยังปิดประตูยัง
ไหน
ปิดแล้วมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ข้างหลังปิดดิข้างหลังยังไม่ปิด
เฮ้ยโดนอะไร
ปิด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 ต่อเลยต่อเลยเล่มสอง
โคตรใกล้เลย
วางวางวาง
เล่มสองเล่มสองเล่มสอง
ใส่
ใส่อยู่ใส่อยู่
ไปดิ
เล่มสองเล่มสอง
ใส่ไงอะ
ใส่อยู่ ใส่อยู่ใส่อยู่
มาดิเฮ้ยมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเฮ้ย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 
ไม่รู้เผาอยู่
ดูให้ดูให้ดูให้ประตูโอ้ยจิ๊บ
ข้างหน้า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 
ไหน
เสียงใกล้มาก
ไม่เสียงกูขำเองเนี่ยตัวละครกูเนี่ยวาง
ไม่มันมีอีกมันมี
แล้ววางแล้ว
วางอีกใส่น้ำมัน
เผาอยู่วางอยู่
น้ำมันเผาเลย
ใส่น้ำมัน
วางอยู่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 วาง
เผาเลยเผาเลยเผาเลยเออ
แล้วต้องใช้ไม้ขีดปะ
เออกดแล้วเอาดิเ
ไม่
ไม่ต้องใช้
อาดิเอาดิ
อีกอันนึงอีกอันนึง
โอ้เย่เย่หมดยังหมดยังอีกเล่มนึงอีกเล่มนึง
เป็นไง
สรุปมีใครเอาไม้ขีดไปวางไว้แล้วเข้ามายังนะ
ยังชิบหายแล้ว
เอ้ยเอานี่
ยัง
มีตัวนี้มีตัวนี้มี
น้ำมันน้ำมันเอ้ยเจมส์ลาดเหรอโอเค
ลาดอยู่ลาดอยู่
โอเคไปไป
เอาแล้วเราสามคนวิ่งนะใครตายไม่รู้นะตอนนี้
สามคน
ไปไป
สี่คนอ่ะ
ไป
สี่คนอ่ะไป
เปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยจะ
ไปไปไปออกไป
เปิด
เฮ้ย
เปิดดิเฮ้ย
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
เฮ้ยเหี้ยผีเต็มเลย
พี่ร้อยพี่ร้อย
โดนอะไรเนี่ย
โอ้คุณพี่
โนโนโนโดนอะไรอีกแล้วโดนอะไรอีกแล้ว จะตายจะตาย
วิ่ง ลัดทาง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 ลัด
เฮ้ย
พายุมาแล้วพายุมาแล้ว
วิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ไปก่อนเลยเจมส์ ดูดิไปดิไปดิ
รอด้วย
ไม่เอาไม่ไป
ไปดิ
โอ้ยทำไมมันท่ามันเป็นอย่างนี้วะ
ไป
มาเจม
โป้งลงไป ลงไปดิ
ไปแล้วเหรอไปดิเอาไปไป
ไปดิไปดิไป
เออเออ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัวอะไรข้างล่าง
ไอ้เหี้ยกูหล่นคนแรกชิบหายแล้ว
ไหนอะ
ไม่เห็นตัวอะไรข้างล่าง
เอ้าเหี้ยตกใจฝุ่น
ไปเข้ามาไปเข้ามาพาไปเข้ามาหน่อย
ขอไม่มานี่ก่อนมาลงขังห้องขังห้องขังห้องขังมีแสงไฟ
ไปเข้ามาแล้วไปเข้ามาแล้วไม่สนแล้ว
เฮ้ยผีอยู่ hotel ผีอยู่ hotel อยู่ตรงข้าม
โอ้
จีมัน
เราเลย
ชิด
จีมันจีมัน
โอ้ชิดชิด
เฮ้ยโอ้โห
นึงจุดก่อนจุดก่อนจุด
วาง
มีขี้ไฟอยู่ไม่ขี้ไฟอยู่นี่
ก่อน
ไม่กี่ไฟขอด้วยขอด้วยขอด้วย
ปะสกปรังสังกะเรีย
ร้านอาวุธร้านอาวุธมีกุญแจร้านอาวุธไหม
สเรต เอ้ยเดี๋ยว
ปังซองตองกะเรีย
พี่พิมพ์ไปผมหน่อยพี่พิมพ์ไปผมหน่อยพี่พิมพ์ครับพี่พิมพ์ไปทำพิธีห้องขังหน่อยพี่พิมพ์
ครับ
เผารอนี่ไปเผา
ลอย
อุ้ย
รอนี่ไปเผารอ
เต็ม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง พี่พิมพ์
ไม่มันโมโหอยู่แล้วไงก็เลยเผาให้มันจบๆไป
ไม่ถึงพี่พิมพ์อยู่ไหนพี่พิมพ์ไม่คิดไฟ
เราด้วย เจ็บเราด้วยเจมส์ไม่อยู่คนเดียว
กูทำพิธี
เดี๋ยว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 
คิดไฟ
ไปเพื่อน
เฮ้ยผีบนฟ้าผีบนฟ้า
จุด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 
เฮ้ยเฮ้ยเจมส์โอ้ยโดนโดนโดน
เออจุด เออ
โอ้
จุดแล้วจุดแล้วจุดแล้ว
สวย
นโมสบสตตบตสบติสบติสบติตปติอปัตตเทอปติเทเทนาอปัตติ
โดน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 
มา
ยังอปติโอ้โหพี่พิมพ์มันมาหาเราพี่พิมพ์พี่
เรื่องฟังเสียงก่อน เฮ้ยมันอยู่นี่
ฮะ
พิมพ์รอก่อนพี่พิมพ์พี่พิมพ์เสร็จแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ย
จริงไหมเนี่ย
พิมพ์รอก่อน
ได้ยินเสียงเอ้ยมันอยู่คอกม้ามันอยู่คอกม้ามันอยู่คอกม้า
ไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ชิดไปพี่เราไปไม่ได้ไปพิมพ์ไป
ไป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 
คอกมาคอกมา
ไปแล้ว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 
คอกมา คอกมา แล้วกูจะไปไหนเนี่ย โอ้มาแล้ววิ่งชิดมาแล้ว
ใครโดนยิงอ่ะใครโดนยิงอ่ะ
อ้าว โอ้ยโอ้ยตุ๊ด
เร็วเร็ว โอ้ลงไม่ได้แล้วกูลงไม่ได้
โอ้โอ้จิตจีเชียจุกจุก
เอ้ย
ใครโดน
ไม่รู้ไม่รู้
โอเค
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
หลัง
ไปโดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่ามานะไม่นะ
ส่อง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 ไฟส่อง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 ไฟ
โอ้ละ ไปหมดไปหมดลาไปแล้วทีนึงหมดหมด
โอเค วิ่งวิ่งวิ่งดิเฮ้ย ติดเฮียอะไรเนี่ย
ดิว
ใครโดนใครโดน
กูโดน
ดิวโดน
เออ
เฮ้ยดิวถืออะไรไปด้วย ใครก็ได้มาถือสมุดหน่อย
ไหนอยู่ไหน
สมุดกูร่วง
อยู่ไหนเจมอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ได้แล้วได้แล้วพี่พีมถือแล้ว
สงบลงเมื่อถูกระงับด้วย
พี่ถือมาแล้วพี่
พี่พีมถือแล้ว
ปริมาณแสง UV มากใช้
ถือมาแล้ว
เฮ้ยกูจะ
กุญแจห้อง
อีดอก
กุญแจห้องอาวุธจะมีไหม
เนเมซิส เนเมซิสสุด
ดิวอยู่ไหนอะใครดิวนอนไหน้อะ
ไม่รู
ใครมีกุญแจห้องอาวุธใครมีกุญแจห้องอาวุธ
ไม่รู้ กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ในนรก
ห้องอาวุธไม่มีไม่มีห้องอาวุธไม่มี
นี่ป่ายแล้วกุญแจห้องอาวุธไหนวะ
ในนรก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 ผีเต็มนรกผีเต็มนรกผีเต็มนรกผีเต็มกูอยู่ไหนเนี่ย
ๆพี่ตายเหรอ
กูเกิดยังกูเกิดอ๋อ ช่วยด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหนอะอ๋ออยู่นู่นเลย
เฮ้ย
เจมต้องเผาอ่ะเจม
จะบอกว่าตอนตายอ่ะตอน
เผาเลยเหรอ
ตรงนี้มันไม่มีตรงนี้มันไม่เรืองแสงเผาเลยเผาเลยต้องเผา
ตาย ตอนตาย
อันไหนอันไหนอันไหนไม่ลงแสง
ต้องเผา
พี่เดียวพี่เดียวเอง
แถว ร้านเสื้อผ้าป่ะเนี่ย
Help me
ร้านเสื้อผ้าไม่เรืองแสง
ร้านเสื้อผ้าเราเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือยังวะ
ตรงนั้นเนี่ย
นี่นี่ตรงฝั่ง
ร้านเสื้อผ้าเอามาแล้วปะ
สุดๆเลย มันร้านอะไรอ่ะ
ไม่รู้ฮะ
เออ
เฮ้ย
เอา
แล้วกูหลบแล้วกูหลบ
สมุดไปยังเอาสมุดไปยังสมุดไปยัง
แล้วกูหลบแล้วกูหลบ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยคนใกล้เลย
โอ้ชิตโอ้กอด
แม่งอยู่หลังกู
เผาอยู่เผาอยู่
เฮ้ยไม่อยากฟัง
เผาอยู่ใช่ไหม
เผาอยู่จ้า
โอเค
เสียงมาทางนี้วะ
แต่ไงเหลืออีก 3เล่มมาดิ
มาช่วยแล้ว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 เผาช่วยเผาช่วยเผาช่วย
มาช่วยกูหน่อยดิวกูหลบ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้ยโอ้ย
อยู่
หลังเข้า มึงอยู่ไหนเนี่ยโป้ง
แบตหมดแบ
อยู่ตู้
ตหมดแล้ว
ในตู้อยู่ในตู้
โป้ง เสียงมันอยู่หลังคอกูเนี่ย
กูก็อยู่เหมือนกันเลยใกล้ๆกูเลยเนี่ย
โอ้ยเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเว้ยอุ้ยไปของก่อน
ข้างหลัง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 
ช่วยกูด้วย
อยู่ไหนอะ
มึงอยู่ไหนโป้งไม่ถึงมึง
อยู่ห้องนึง
โอ้ยผีลอยเต็มเลยเห็นปะเห็นปะ
ไม่ถึงตายแล้วใช่ไหม
ทีละคนนะทีละคน
กูยังไม่ตายเร็วๆ
ไปมันตามดิวไปผีอะดิว
ตามเอาจีตนะ
ตามใครไป
อุ้ยตามลงมาทุกคนอุ้ย
ไป
go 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 go
แล้วกูหลบ
go โอ้หลังกูเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลังกูเข้าอ้า
วิ่งเร็วมากไอ้เหี้ย
โอเคเราอยู่โดนแล้วโอเคกูออกแล้ว
เหี้ย
เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากโอ้โหผีเยอะมาก
ดิวโดนกูออก ดิวโดนกูออกดิวโดนกูออก
โอ
พี่ให้เจมส์ส่องไปก่อนนะโอ้ยโอ้ย
้
แบตหมด
แบตหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยแบตหมด
เป็นชีใส่หน้า
โอ้ ย
แม่งเอ้ยแบตหมดแล้วผีอยู่2ตัวช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเนี่ยเฮ้ยขโมยหนังสือผีขโมยหนังสือ
มีขโมยหนังสือด้วย
ไอ้เหี้ยผีขโมยหนังสือ
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยไปแปลงร่างอีกแล้ว แล้วกูหลบแล้วกูหลบ
มันวิ่งไปหาใคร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 
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้ กูไม่รู้กูไม่รู้กูรู้
แบตหมดอ่ะ
โอ้ยกูจะตายแล้วผีแม่งเกรียนไป ทำพิธีอยู่ทำพิธีอยู่
โอ้ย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 ผีโอ้ย
เฮลมีเขาวิ่งกลับมาแล้วเขาวิ่งกลับมาแล้วเขาไปแล้ว เขาเป็นอะไรของเขาวะ
อยู่กับกูไม่ได้เสียงโคตรใกล้เลยอ้าโอ้โหเต็มหน้า
แบตหมดว่ะแบตหมดว่ะ
โดน
เต็มตาเลย
โดนโดนครับโดนครับ
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ชุบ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 ผีผีผี
พี่บีมช่วยด้วยพี่ผีตามผม
กูโดนอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย
ผี โอ้โหผีอย่างเกรียนอย่างเยอะมหาศาล
เฮ้ ยเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
โอเคโอเคงั้นหลังเข้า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 
เออผี เฮ้ยไม่ใช่อย่างวะ
ไม่ผีขโมยหนังสืออีดอก
ผีเยอะมากโอ้เขามาแล้ว
ผีแม่งขโมยหนังสือ
เฮ้ยอย่าลุกกูอย่าลุกกูเฮ้ยผีใจเย็นครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะเพิ่มมาแล้วไปเลยไปเลย
เขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาอย่างเร็ว
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เจมอยู่ไหน
อยู
เดี๋ยวผม่เผา
โอ้เจอ
คอกม้า
ผีให้เดี๋ยวผมเผา
ฟงเจอ
อยู่คอกม้าอยู่
ผีให้
ฟงแล้ว
ผีหลังผีข้างหลังมึงฆ่าก่อน
มานาหมดมานาหมด
เฮ้ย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 
ผีไปหลบเป็น The Flash เลยไอ้เหี้ย
สมุดอยู่ห้องนั้นน่ะ มันแปลงร่างอีกแล้วเหรอ
ห้องไหน
ยังไปชุบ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 ยังชุบยัง
หลังผีเข้าโอ้โหผีเพียบเลยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปแล้ว
ผีห้องไหน
พี่เหรอถ่านไม่พอแน่กลับมารีก่อนกลับมารีก่อน
เดี๋ยวไปเอาสมุดก่อนตามมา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 
ไปแล้วไปแล้ว
มันลงไปแบงค์มันลงไปแบงค์
แบงค์ลงแบงค์ลงแบงค์แบงค์แบงค์อุ้ยยิงใคร
รู้ไม่รู้
เฮ้ยใครโดน
โดนใคร
พี่โด
พี่พิมพ์เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ลากผีมาพี่ลากผีมาผีมันเยอะอยู่
เฮ้ยตัวนี้ยังไม่มี ไปดิ
มาช่วยหน่อยคอกม้าไอ้ผีแม่งบินเต็ม
เปิดไม่ได้ ข้อม้าเหรอ
เออ
ไปแล้วเอาติดอีกู ชีวิตนี้
ช่วยด้วย ไปฉายหมด
โอ๊ย
ไปแล้วเจมไปแล้วเจมรอก่อนเจม
เยอะมาก
ไปฉายหมดไปฉายหมด
ช่วยพี่พิมพ์ยังไง
นี่ยังไม่ออกมาเลย
พี่พิมพ์ยังไม่ออกมา
ตัวผีอยู่
โอเค
มึงไม่มากี่ไฟที่หายแล้วไปช่วย
ตรงไหนตรงไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่ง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 หน้าตั้งไปแล้ว
พี่ก่อนไปช่วยพี่ก่อน ไปเร็ว
ผีวิ่ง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 
วิ่งไปไหนเจมช่วยกันก่อน
มาหาผมวะ
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
บ้านไหนเยอะแยะ
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าอยู่ตรงที่พี่ล้มเนี่ยมันอยู่ตรงที่
เดี๋ยวนี้ส่องมานี่ส่องมาได้แล้วนะ นี่หมดนะ
พี่ล้มเนี่ยออกไปก่อนออกไปก่อนมันอยู่ตรงที่พี่ล้มออกไปก่อน
เอ้ยดิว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 
โอ้ชิดชิดชิดจีบโอ้ย
โอ้โน
เยอะ เจ็บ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 ไปช่วยก่อนเจ็บ
ช่วยไม่ได้พี่
โอ้ยไม่แล้ว
โอ้ยผีเต็มเลย
เออเจมส์ถอยไปก่อนเจมส์ถอยไปก่อน
มาแล้ว
ได้พี่อยู่พี่
ถ้าไม่ทันถอยไปก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
พี่พิมพ์ยิงผีนะที่มี
ย โอ้เกิดตรง
เดี๋ยวช่วยดี
โอเคช่วยดีก่อน
นี้เลยพอดีเลย
ไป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 เหมืองไปเหมืองไปเหมืองไปเหมือง
จะครบแล้ว
เมืองช้าเมืองช้า
พี่เองพี่เอง
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
อยู่ตู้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 เออ
สีเร็วสีเร็ว
เฮ้ยปิดประตูอะไรกันนะนี่อยู่ข้างนอก
ได้แล้วรอแป๊บนึง
ผีกูไอ้เหี้ยผีกู
อยู่ไหนเจมส์อยู่ไหนเจมส์อยู่เมืองเหรอ
อยู่เหมืองเหมือง
โอ้โหพายุคลั่งพายุคลั่ง
มาแล้วมาแล้วหนีไปทุกคน
พี่ได้แล้ว
หนีไปไหนอยู่ด้วยกันหมดนี่แหละ
ไม่แบบพี่ได้กำลังชาร์จกำลังใช้นี่อยู่
ครับไปเหมืองไปเหมืองไปเหมือง
เฮ้ยตอนนี้
ชาร์จไฟฉาย
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งไหน เฮ้ยมาขวามาขวามาขวาตรงเลยตรงเลย
อยู่
สองช่วยช่วยช่วยไปดิ
ติดปะ ไปเหมือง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 
ไปดิเมือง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 
เฮ้ยผิดทางไอ้เหี้ย
เหมือนนี่ทำแล้ว
โอ้ย
เหมือนนี่ทำแล้วไปเอาคลังเลยคลังถือยังคลังทำไม่ได้เอา
ไม่มีกุญแจค้างไม่มีกุญแจค้าง
มันถือแล้วพี่ถือเข้าโบสถ์อยู่
เพิ่งเกิด ชีวิต
ลากหน้าบ้านเข้ามา
มาเด้
ผีแบนซีเยอะมาก
ตอนนี้มีกี่อันแล้วมีกี่เล่มแล้วมีกี่เล่มแล้ว
พี่หนึ่งเล่ม
สองบ้านสองเล่มสองเล่มสองเล่ม
ไปเอาตรงข้อม้านึงข้อม้านึงผมถืออยู่ผมถืออยู่
แล้วมันตามมากูตายกูตายกูตาย
เฮ้ย
โอ้ยมันข้าง
มันข้างแล้วมันข้างแล้วกูแตกกูแตกแตก
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน
อยู่ นี่
แตกกูแตก
เดี๋ยวแอบก่อนดิว
ได้ได้ได้
ไปช่วยก่อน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 
แอบก่อนเจ๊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 แอบก่อน
ไปช่วยไปช่วยเร็วๆ
ผีมันอยู่หน้าผีมันอยู่หน้าดิว
อยู่ข้างหน้า พี่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวดู
ไปช่วยเร็วๆไปช่วยเร็วๆ
ลัดเราให้ เจมส์
ยาอยู่ไหนวะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังเจมผีเข้าในบ้าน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 ปิดตู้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 
อยู่ที่ทางเหรอ กูโดนไปเลยไปเลยไปเลยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนโดนแล้ว เออเหนื่อยจังเลย
มีกี่อัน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 
สองที่มีสองอัน
โอ้
ไปไปไป
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าวิ่ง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  มันเยอะเกินนะพี่
สมุดครบแล้วครบแล้ว3 อันใช่ไหมครบแล้ว3
ที่มีมาเลยมาเลยมาเลย
วิ่ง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 
ไปอยู่ไปอยู่เผารอเลยเผารอเลยเผารอเลย
เผาเลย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 ด
ในูบ้านมีอีกอันใช่ไหมในบ้านมีอีกอันใช่ไหมนี่มีใน
ให้ดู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 ให้
เอ้ยผีขโมยผีขโมยผีขโมยเอ้ยผีเอาไปแล้วผีขโมยอีดิว
มืออันหนึ่ง
ไปไหน
อีดิวไปแล้วขโมยไป
อยู่นี่อยู่นี่ เบาสมุดหน้าบ้านดิวเบาสมุดหน้าบ้าน
ก่อน
หน้าบ้านใช่ไหมไหน
มาช่วยก่อนคนนึงมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
พี่เองพี่เองพี่ไปช่วยเอง
มา
โอ้ย
ต้องมาต้องมาต้อง trade กันต้อง trade กันไม่งั้นเราจะตายกันหมด
ดิววางนะเอ้ยมันมา
รีบมาต้องรีบมา
มองอยู่มองอยู่เจมส์ดูให้ดูให้ดูให้อยู่
ดิวดิว
หลังกูหลังกู
อีนึงอีนึงในมือในมือวางสิเฮ้ยมึงวางสิเฮ้ยโอเค
วางแล้ว
ยื้อได้อยู่
ไป
ดิวดิวดิว
เจมส์
หมดปะหมดปะ
ดูอยู่ดูอยู่เอาเลยเจมส์ดูอยู่ดูอยู่
ไปในห้อง
ช่วยดูช่วยอยู่ช่วยอยู่เจมส์เอายังเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปในห้องไปในห้องกำลังไปกำลัง
โอเ
เอ้ย
ไป
ค
เรียบร้อย10แล้วอุ้ย
อ่า
เย้อุ้ยก็มาดิครับ
แล้วกูตาย แล้วกูตายแล้วกูตาย
ก็มาด
ดอกกูได้ยินเสียง
ิโอ้ก็แค่นี้แหละก็แค่นี้แหละผีก็แค่นี้แหละ
กูได้ยินเสียงเลย
นี่อะไรมาช่วยกูก่อน
ดังปัง
เอ้
อ้าว
ย
โอ้
โดน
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 โอ้ย
โอ้โหเผาทั้งบ้านเลย
เฮ้ยโอ้โห
โหดจริง
พวกโง่ไม่มีทางทำลายสิ่งที่แกต้องการได้หรอก
พวกโง่
โอ้นึกว่าจะเผาแค่ผีนี่เผาทั้งบ้านเลยโคตรโหดส่องไฟฉายเผาบ้านเห็นปะล่ะ
เผาหน้ามันด้วยดิว
อ่า
เผาบ้านแล้วเผาหน้ามันด้วย
<laughs>